พวกเรามนุษย์ศาสตร์และสังคม รักกันเกลียวกลม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากสโมสรนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ พี่นะคะชื่อพี่แป้งค่ะ เป็นอุปนายกคนที่หนึ่งค่ะ
พี่นะครับพี่พงศ์เป็นอุปนายกคนที่สองครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ก็จะพาน้องๆนะคะ ไปดูหอพักหอในของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เชิดชูความดีสีแสดสะบัด
นี่นะคะก็จะเป็นหอในของหอพักสามพร้าวของเรานะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะพี่แป้งนะคะก็จะมาพูดรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับราคาห้องพักว่าแต่ละราคามันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะก็เรทราคาห้องพัดลมก่อนนะคะ ถ้าอยู่กันสี่คนนะคะก็จะคนละ สี่พัน บาทนะคะต่อเทอมนะคะสำหรับสามคนนะคะก็จะตกคนละ หกพัน บาทต่อเทอมนะคะ ส่วนสองคนนะคะก็จะตกคนละ แปดพัน บาทต่อเทอมค่ะ ส่วนมาห้องแอร์นะคะห้องแอร์ก็อยู่กันสี่คนนะคะจะตกคนละ หกพัน บาทต่อเทอมค่ะสามคนนะคะจะตกคนละ แปดพัน บาทต่อเทอมค่ะ แล้วก็สองคนจะตกคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเทอมนะคะสำหรับเตียงนะคะก็จะเป็นเตียงสองชั้นอย่างนี้เลยค่ะสำหรับน้องสี่คนสามคนหรือว่าสองคนนะคะสำหรับน้องสองคนนะคะไม่อยากได้เตียงสองชั้นแบบนี้ก็สามารถไปแจ้งพ่อหอได้นะคะว่าอยากได้เตียงเดี่ยวนะคะ ไม่อยากได้เตียงสองชั้นก็สามารถไปแจ้งได้นะคะค่ะ นอกจากจะมีเตียง สามจุดห้า ฟุตให้น้องๆแต่ละคนแล้วเนี่ย ทางมหาลัยนะคะก็ยังมีตู้ล็อกเกอร์นะคะสี่ตู้นะคะ ให้น้องๆนะคะได้เก็บของเก็บของมีค่าเข้าของเครื่องใช้นะคะ นี่ค่ะภายในตู้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีราวตากนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของนะคะหนึ่ง สอง มีสองชั้นนะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะให้น้องๆแต่งหน้าแต่งตานะคะ ก่อนไปเรียนนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ หันมาทางนี้บ้างค่ะช่างภาพก็จะเห็นโต๊ะเครื่องเขียนนะคะ มีสี่โต๊ะตามจำนวนน้องๆภายในห้องนะคะ ไม่ต้องแย่งกันเขียนนะคะ เวลาจะทำการบ้านไม่ต้องแย่งกันค่ะ และในโต๊ะนะคะก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เปิดไฟได้ด้วยค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะทำงานดึกก็สามารถปิดไฟเพดานนะคะ แล้วก็เปิดไฟส่วนตัวนะคะ จะได้ไม่รบกวนรูมเมทของเรานะคะ แล้วก็นอกจากจะมีสวิตช์ไฟแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟนะคะ ให้เสียบอีกด้วย ไม่ได้มีแค่ปลั๊กเดียวนะคะ นี่ค่ะ น้องๆสามารถ เสียบได้นะคะ น้องๆชอบปลั๊กไหนก็เสียบได้ นอกจากนี้นะคะก็ภายในโต๊ะนะคะยังมี ลิ้นชักนะคะ เก็บไว้ใส่หนังสือนะคะ ก็แล้วแต่น้องๆสะดวกใส่เลยค่ะ จากจะมีโต๊ะแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวพี่จะพาเดินมาดูหลังห้องอีกนะคะ เปิดยากนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเดินออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะแล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะสำหรับห้องอยู่โซนฝั่งนี้นะคะสำหรับห้องน้ำนะคะน้องๆคนไหนที่เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำรวมหรือว่าห้องน้ำอะไรนะคะไม่จริงค่ะห้องเรานะคะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะมีอยู่สองห้องนะคะแต่ละห้องนะคะก็จะมีฝักบัวให้หนึ่งอันนะคะเก็บไว้สำหรับอาบน้ำนะคะส่วนค่าน้ำนะคะน้องๆจะไม่ได้เสียนะคะน้องๆจะได้เสียแค่ค่าไฟนะคะหน่วยละสิบสองบาทนะคะหน่วยละสิบสองบาทนี้ไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าน้องๆจะได้หารเอาไปหารกับจำนวนคนที่อยู่ในห้องพักค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะ อ่างล้างมือสุดหรูนะคะของหอพักทางมหาลัยเราจัดไว้ให้แล้วก็มีกระจกนะคะเก็บไว้สองหน้าสองตานะคะเวลาอาบน้ำว่าเราสวยหรือยังต่อมานะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะก็จะมีโถส้วมแล้วก็มีมีสายฉีดนะคะให้นะคะแล้วก็เป็นแบบชักโครกนะคะก็จะเป็นห้องน้ำแยกกันซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับหอนี้นะคะที่พี่รีวิวนะคะก็จะเป็นหอสี่นะคะ
เข้ามาถึงในส่วนของหอสามนะครับก็ไม่ต่างจากหอสี่สักเท่าไหร่ทุกอย่างเครื่องบริการของเราก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะดูเก่าไปนิดนึงเพราะว่ามันก็เปิดใช้มานานแล้วเนาะ ในส่วนของข้างหลังนะครับห้องน้ำและห้องโถสุขภัณฑ์ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าจะเพิ่มมาก็คือส่วนวิวด้านหลังนะครับก็จะเป็นป่าไม้สีเขียวชอุ่มนะครับส่วนที่เห็นอยู่นั้นก็จะเป็นตึกอาคารหอสองนะครับหอสองจะเป็นในส่วนของหอผู้ชายซึ่งหอผู้ชายจะเปิดแค่หอเดียวก็คือหอหนึ่งครับหอหนึ่งก็ไม่ต่างจากหอสามเท่าไหร่นะครับเราไม่ต้องไปดูกันเนาะเออดูหอสามก็น่าจะรู้แล้วว่าหอหนึ่งเป็นยังไงซึ่งหอสองยังไม่เปิดให้บริการเพราะว่าเนื่องจากว่านักศึกษาชายยังไม่มากพอเพราะฉะนั้นส่วนมากก็จะเปิดแค่หอหนึ่งครับ ไปเราไปดูโรงอาหารแล้วก็ร้านขายของสวัสดิการกันนะครับ ต่อไปเราไปดูร้านค้าสวัสดิการกันนะครับ ซึ่งร้านค้าสวัสดิการของเราจะมีอยู่สองที่นะครับก็คือหอหนึ่งซึ่งเป็นหอของผู้ชายและหอสี่หอของผู้หญิงครับ ในร้านค้าของเราก็จะ มีสิ่งของอำนวยความสะดวกมากมาย สวัสดีครับคุณแม่นี่คือแม่หอของหอสี่นะครับเป็นหอของผู้หญิงเรามีให้บริการครบครันเหมือนด้านนอกเลยครับเพื่ออำนวยความสะดวกศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาต่อในรหัสหกสี่นะครับต่อไปเราจะไปกันที่สำนักงานหอพักนะครับ
ช่วงปิดเทอมนะคะ
ซึ่งสำนักงานหอพักของเราก็จะมีการ รับสิ่งของพัสดุจดหมายต่างๆจากทางบริษัทขนส่งต่างๆนะครับ ซึ่งที่อยู่ของเราก็จะตามนี้เลยครับ
ปกติเราจะเอาไว้ข้างใน อันนี้ที่เก็บพัสดุ
ปกติถ้าพัสดุมาส่งเราจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ไว้ตรงนี้
แยกตามเป็นหมวดเป็นหมวดตัวอักษรซึ่งในการติดต่อรับพัสดุต่างๆนะครับเราสามารถนำบัตรประชาชน บัตรนักศึกษาเพื่อมาแสดงตัวติดต่อรับพัสดุได้ครับและในสำนักงานหอพักนี้จะมีพ่อหอแม่หอประจำหอพักตลอดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และเวลาในการเปิดปิดหอพักจะเปิดตีห้าครึ่งปิดสี่ทุ่มทุกวันนะครับ ถ้ามีการฝ่าฝืนหรือว่าทำผิดกฎระเบียบของหอพัก ยกตัวอย่างเช่นการปีนหอหรือออกไปข้างนอกในยามวิกาลในเวลาที่หอพักแล้วมหาลัยก็จะมีการทำโทษโดยการเก็บชั่วโมงจิตอาสาเป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมงเพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่หอพักของเราครับ
สำหรับการรีวิวหอพักนะคะหอใน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาเขตสามพร้าวนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากน้องๆหรือว่าใครคนไหนนะคะสงสัยในเรื่องอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะทางสโมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราก็จะทำการตอบกลับข้อความนะคะของทุกๆท่านนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับพี่พงศ์
และพี่แป้ง
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ